ขอโอกาส วันนี้จะพูดถึง ถ้าเราอยู่ร่วมกันปฏิบัติร่วมกัน เราไม่เคารพเอื้อเฟื้อพระธรรมวินัย เราแบ่งครูบาอาจารย์เราแบ่งธรรมยุตแบ่งมหานิกาย แล้วเวลาไปมาหาสู่กันแล้วเราก็ ไม่ได้ดูข้อวัดปฏิบัติพระอาคันตุกะ ควรจะต้องทำหน้าที่อย่างไร แล้วก็เจ้าบ้านควรที่จะต้อนรับพระอาคันตุกะต้องทำหน้าที่ยังไง ถ้าหากเราไม่ได้เข้ามาศึกษาที่พระไตรปิฎกต่างฝ่ายต่างเอาที่ ครูบาอาจารย์ของตัวเองอย่างนี้ ถ้าหากครูบาอาจารย์ตัวเองถึงมรรคถึงผลอย่างเงี้ยมันก็ยังจะถือว่า ดีอยู่ในระดับหนึ่ง แต่ถ้าหากครูบาอาจารย์ตัวเองไม่ถึงมรรคไม่ถึงผลอย่างเงี้ย มันก็จะเหมือนกับเขาเรียกว่า อะไรเถนส่องบาตร ที่ทำตามสืบๆกันมาโดยที่ ไม่รู้ว่าครูบาอาจารย์ตัวเองทำเพื่ออะไรมันวางใจได้แตกต่างกัน ครูบาอาจารย์นี่คือล้างบาตรฉันเสร็จล้างบาตรแล้วก็ได้ส่องบาตรดูอยู่ทุกวันว่าบาตรตัวเองนี้ มีรูรั่วมีอะไรที่พอที่จะเปลี่ยนบาตรเปลี่ยนอะไรได้หรือยัง ครูบาอาจารย์เขาส่องด้วยปัญญาแล้วก็ส่องด้วยการพิจารณา แต่ลูกศิษย์ลูกหานี้ก็ทำตามๆกันมาโดยที่ไม่ได้ถามความหมายก็ส่องตามกันมาโดยที่ไม่รู้ความหมาย เหมือนกับที่พูดขึ้นมาตอนแรกอย่างเงี้ยเราแบ่งกันเป็นธรรมยุตมหานิกายอย่างเงี้ยแต่เราไม่เข้าไปศึกษาที่พระไตรปิฎก เวลาพระมหานิกายไปหาธรรมยุตอย่างเงี้ยธรรมยุตบางทีก็ไม่ได้ให้พักไม่ได้ต้อนรับ บางทีก็ต้อนรับแต่ก็ ให้ตักอาหารหลังพระเขาตักเสร็จหรือหลังสามเณรเขา ถ้าหากเราทำกันอย่างนี้แล้วเราทำสืบๆกันมาอย่างนี้ เราไม่เข้าไปศึกษาที่พระธรรมวินัยพระไตรปิฎกอย่างนี้รุ่นหลังๆก็จะทำสืบๆกันไป เรานี่แหละจะเป็นคนที่บิดคำสอนพระพุทธองค์นี้ไปเรื่อยไปเรื่อย อย่างครูบาอาจารย์ที่ท่านถึงมรรคถึงผลอย่างเงี้ยอย่างหลวงปู่มั่นอย่างเงี้ย ท่านก็หลวงพ่อชาไปหาอย่างเงี้ยจะยัตติเป็นธรรมยุต หลวงปู่มั่นเองก็ไม่บอกว่าไม่ต้องญัตติใหม่ก็ได้ก็ แค่เอาข้อวัดปฏิบัติไปปฏิบัติมันเป็นพระธรรมวินัยอันเดียวกัน ถ้าหากเรา ครูบาอาจารย์เข้าใจทำอย่างเงี้ย มันก็ยังถือว่ายังทำตามกันก็ยังถือว่าดี แต่ถ้าคนที่มาทำตามครูบาอาจารย์แล้วมรรคผลก็ไม่เกิดเราไม่เข้าใจพระธรรมวินัย แล้วก็เอาแบบครูบาอาจารย์ตัวเองสืบๆกันมาอย่างเงี้ย เราก็จะอยู่ร่วมกันอย่างเขาเรียกว่าแบ่งเป็นสำนักนั้นสำนักนี้ มันจะอยู่ร่วมกันอย่างไม่ผาสุกแล้วเดี๋ยวมันก็จะทะเลาะกันแล้วมันก็ไม่เคารพพระธรรมวินัย บางครั้งพระเถระ10กว่าพรรษา20กว่าพรรษา ไปอย่างเงี้ยพระใหม่พรรษาเดียวหรือยังไม่ถึงพรรษา ก็ไม่ได้ให้ความเคารพพระเถระแล้วก็ให้พระเถระนี้ตักอาหารทีหลัง ถ้าทำอย่างนี้มันเรียกว่ามันทำตามครูบาอาจารย์ฉันสืบๆกันมา ในพระธรรมวินัยนี้แม้องค์นั้นจะเป็นพระอรหันต์หรือไม่เป็นพระอรหันต์ แต่ท่านเป็นพระเถระแล้ว ถ้าท่านมาตามระเบียบข้อวัดปฏิบัติอย่างเงี้ย เราก็ต้องต้อนรับท่าน ด้วยความเคารพนอบน้อมแล้วก็ต้อง ทำการกราบไหว้เราถึงจะเอื้อเฟื้อต่อพระธรรมวินัย ถ้าหากว่าเราไม่เอื้อเฟื้อต่อพระธรรมวินัยเราแบ่งเป็นมหานิกายธรรมยุตธรรมยุตนี่สิเคร่งกว่าดีกว่าเลิศกว่า ถ้าหากเราทำอย่างนี้ ต่อไปเนี่ยมันก็จะแยกสำนักแล้วก็แยกนิกายไปเรื่อยๆคนก็จะไม่ศึกษาที่พระไตรปิฎก พระพุทธองค์ถึงไม่แต่งตั้งใครให้เป็นศาสดาแทนพระองค์ก็คือให้พระธรรมและวินัยนี่แหละ เป็นศาสดาแทนพระพุทธองค์ มหานิกายมันจะชื่ออะไรก็แล้วแต่ถ้าปฏิบัติอยู่ใน ทางมรรคในองค์แปดที่พระองค์ได้ประทานไว้อย่างเงี้ยในคำสอนที่พระองค์มรรคผลก็คงยังจะเกิดขึ้นไม่เคยขาดสาย จะเรียกว่าธรรมยุตก็แล้วแต่ถ้าหากปฏิบัติอยู่ในมรรคมีองค์แปดเนี่ย มรรคผลก็คงจะยังเกิดขึ้นไม่ขาดสาย แต่ถ้าเราจะเรียกตัวเองว่าพระป่า พระป่าอยู่ในป่าแต่ปฏิบัติชั่วมากเลวมากก็เรียกว่าปฏิบัติชั่วมากเลวมากไม่เอื้อเฟื้อต่อพระธรรมวินัยสิกขาบท ถ้าหากจะเรียกว่าเป็นมหานิกายปฏิบัติไม่ดีอย่างเงี้ยก็เรียกว่าปฏิบัติชั่วมากเลวมากไม่ว่าจะเรียกว่าอะไรก็แล้วแต่ถือว่าไม่ศึกษาพระธรรมวินัยไม่เอื้อเฟื้อต่อพระธรรมวินัย ถ้าหากเราทำกันอยู่อย่างเงี้ยต่อไปเนี่ยมันจะแบ่งกันเป็นสำนักฉันครูบาอาจารย์ฉันมันจะไม่เอื้อเฟื้อต่อพระธรรมวินัยเลย ที่นำเรื่องตรงนี้มาพูดให้ฟังก็คือ มีโอกาสได้ไปมาในสำนักนั้นสำนักนี้ การจัดการบริหารแต่ละที่นี้มันก็แตกต่างกันเหลือเกิน แตกต่างมันออกไปทางครูบาอาจารย์ฉันมันไม่ได้แตกต่างตรงที่ว่า ตามพระไตรปิฎกเอื้อเฟื้อกันตามสถานะ พระที่มาเยือนมาอาศัยก็ต้องรู้สถานะตัวเองมาขอพัก เจ้าของบ้านก็ต้องรู้สถานะว่าเราจะต้อนรับยังไงเขาไม่รู้อีกฝ่ายก็ต้องบอก แต่นี้ส่วนใหญ่แล้วก็ไม่ได้ศึกษากันทำตามกันมา ก็คือมีแต่มานะทิฏฐิอีโก้ใส่กันอะไรใส่กันอย่างเงี้ยมันก็จะล้วนแต่เป็นโทษเป็นภัย กรรมเพียงเล็กๆน้อยๆถ้าหากเราไม่เอื้อเฟื้อต่อพระธรรมวินัยเนี่ยมันจะเรียกว่าโทษเท่านั้นเท่านี้มันเรียกกันไม่ได้ ถ้าหากตราบใดเรายังไม่ถึงพระอรหันต์อย่างเงี้ยล้วนแต่ให้ผลแน่นอน ยกเว้นแต่เราถึงพระอรหันต์แล้วมันถึงจะลอยบุญลอยบาป มันจะเหลือแต่กิริยาร่างกายชาติสุดท้ายก็แล้วแต่กรรมอันไหนมันจะให้ผล ก็คงยังต้องรับกรรมแต่ไม่นานเนี่ยครูบาอาจารย์ที่เป็นพระอรหันต์เนี่ยจะมีชื่อเสียงก็ดีไม่มีชื่อเสียงก็ดี เดี๋ยวมันก็จะค่อยๆจางอันตรธานหายไป แต่คำสอนพระพุทธองค์ที่แสดงไว้ดีแล้วอยู่ในพระไตรปิฎกอย่างเงี้ยยังจะคงอยู่สมบูรณ์ยังจะคงอยู่ครบ 5,000 ปี คำตัดของพระพุทธเจ้านี้จะเป็นแค่หนึ่งเดียวเท่านั้นจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงเป็นสอง ตัดอย่างไรก็จะเป็นอย่างนั้น วันนี้คำสอนพระพุทธเจ้ายังอยู่สมบูรณ์เราต้องมา ศึกษา ที่พระไตรปิฎกก่อนที่เราจะแสดงธรรมก่อนที่เราจะเป็นครูบาอาจารย์คนอื่น ถ้าไม่อย่างนั้นแล้วคนอื่นก็จะทำตามหัวหน้าโคไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรานี่แหละจะเป็นคนบิดพระศาสนาไป ให้เราศึกษาที่พระไตรปิฎกแล้วก็ศึกษาข้อวัดระเบียบวัดว่าอย่างไรแล้วเราก็ทำตามอย่างซื่อๆทุกวันนี้ยังคงมีพระที่น้อมคำสอนพระพุทธองค์มาปฏิบัติได้มรรคได้ผลเกิดขึ้นอยู่ ไม่เคยขาดสายตั้งแต่เบื้องต้นท่ามกลางถึงที่สุด ผู้ใดนำคำสอนพระองค์มาปฏิบัติน้อมมาใส่ตนมันจะรู้เห็นได้ตัวของเราเองเพราะคำตัดของพระพุทธเจ้าจะไม่มีเป็นสอง แต่การที่เราจะเป็นพระยาเจ้าได้พระองค์ได้ตรัสว่าพระโสดาบันเนี่ยจะมีศีลสมบูรณ์สมาธิเล็กน้อยปัญญาเล็กน้อย พระสกทาคามีนี่จะมีศีลสมบูรณ์สมาธิปานกลางปัญญาเล็กน้อย พระอนาคามีนี่จะมีศีลสมบูรณ์สมาธิสมบูรณ์ปัญญาปานกลาง พระอรหันต์นี่จะมีศีลสมบูรณ์สมาธิสมบูรณ์ปัญญาสมบูรณ์ องค์ประกอบมันเพียบพร้อมอย่างเงี้ยมรรคผลมันถึงจะเกิด ถ้าหากองค์ประกอบมันไม่เพียบพร้อมมรรคผลมันจะไม่เกิด ถ้าหากเราไม่เฝ้าสำรวมดูศีลเรากรรมบท10เราอย่างเงี้ยเบื้องต้นเราไม่มีอย่างเงี้ยมรรคผลมันจะไม่เกิด แต่ถ้าเรามีศีล5ศีล8ศีล10ศีล227ให้เราเฝ้าสำรวมเอื้อเฟื้อต่อสิกขาบททุกๆสิกขาบทอย่างเงี้ย ต่อไปเหมือนเรารักษาศีลแค่ข้อเดียวศีลเราก็จะสมบูรณ์ พิจารณาก่อนแล้วค่อยทำมีความอ่อนน้อมถ่อมตนเอื้อเฟื้อต่อพระวินัย แล้วก็มักน้อยสันโดษหลีกเร้นปลีกวิเวกเมื่อเสร็จงานส่วนรวมแล้วอย่างเงี้ย ไม่ไปดูในสิ่งที่ไม่ควรที่จะดูไม่ไปฟังในสิ่งที่ควรที่ไม่ควรจะฟัง ดูเฉพาะสิ่งที่ควรดูฟังเฉพาะสิ่งที่ควรฟัง เฝ้าสำรวมอายตนะภายนอกแล้วก็ภายใน ต่อไปเนี่ยศีลมันจะสมบูรณ์กรรมบท10มันก็จะสมบูรณ์ แล้วในระหว่างวันที่เราเดินอยู่ยืนอยู่นั่งอยู่นอนอยู่ รู้ลมหายใจเข้ายาวรู้ลมหายใจออกยาว บวกกับดูแลเสนาอาสนะทุกสิ่งทุกอย่างอย่างเงี้ยเราเจริญสติควบคู่กันไป เรามีข้อวัดที่ถูกต้องอย่างเงี้ยต่อไปเนี่ย ก็คือไม่ว่าเราจะทุกๆอิริยาบถเนี่ยเราจะกลายเป็นผู้ที่มีสติสมบูรณ์แล้วก็ทรงฌานเขาเรียกว่ามหาสติ เมื่อมันไม่มีนิวรณ์อย่างเงี้ยองค์ประกอบมันเพียบพร้อมจิตดวงนี้มันจะผ่องใสมันจะ ไม่มีมานะไม่มีอีโก้มันจะเอื้อเฟื้อสำรวมต่อพระวินัยมันจะไม่แบ่งว่าเป็นอันนั้นอันนี้ เราจะทำตามสถานะของเราอย่างนี้ ต่อไปเนี่ยมันจะรู้เห็นทุกสิ่งทุกอย่างด้วยกำลังศีลสติสมาธิปัญญา เมื่อเรามาสร้างเหตุถูกผลมันย่อมถูก มันจะเห็นว่ารูปก็ไม่เที่ยงเวทนาก็ไม่เที่ยงสัญญาก็ไม่เที่ยงสังขารก็ไม่เที่ยงวิญญาณก็ไม่เที่ยง ทุกอย่างเนี่ยมันเป็นทุกข์มันเป็นอนัตตามันไม่สามารถทรงตัวอยู่ได้ มันรู้เห็นตามความเป็นจริงทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นเพียงแต่เหตุปัจจัยที่มาอาศัยกันเกิดขึ้นเท่านั้น เพราะสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมีเพราะสิ่งนี้เกิดสิ่งนี้จึงเกิดเพราะสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้จึงไม่มีเพราะสิ่งนี้ดับสิ่งนี้จึงดับ มันรู้เห็นตามความเป็นจริงด้วยกำลังศีลสติสมาธิปัญญาที่เราสร้างเหตุถูก มันจะค่อยๆจิตใจนี้อ่อนโยนขึ้นอ่อนโยนขึ้นดังมหาสมุทรอย่างเงี้ยมันจะค่อยๆลึกลุ่มลึกลงไปตามอันดับ ต่อไปมันจะมีญาณอย่างรู้เกิดขึ้นว่าชาติสิ้นแล้วพรหมจรรย์อยู่จบแล้วอยู่จบพรหมจรรย์แล้ว มันจะแจ่มแจ้งในธาตุสี่มันจะแจ่มแจ้งในอุปทานขันธ์ห้ามันจะแจ่มแจ้งในอวิชชามันจะเห็นรูปก็สักแต่ว่ารูปเวทนาก็สักแต่ว่าเวทนา สัญญาก็สักแต่ว่าสัญญาสังขารก็สักแต่ว่าสังขารวิญญาณก็สักแต่ว่าวิญญาณ มันไม่ได้เห็นเป็นสัตว์บุคคลเหล่าเขา แล้วมันก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับกาลเวลาถ้าหากเราเอื้อเฟื้อต่อพระธรรมวินัยมาศึกษาที่พระไตรปิฎก ศึกษาข้อวัดปฏิบัติที่ครูบาอาจารย์ของเราอย่างนี้ แล้ว เราจะรู้เห็นด้วยตัวของเราเองไม่ต้องให้ใครมาพยากรณ์คำตัดของพระพุทธเจ้าหนึ่งเดียวเท่านั้นจะไม่มีการเปลี่ยนแปลง ผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นก็จะเห็นตถาคต พระพุทธเจ้าไม่ได้ไปไหนพระธรรมไม่ได้ไปไหนพระสงฆ์ไม่ได้ไปไหน คำตัดของพระพุทธเจ้าก็คือหนึ่งเดียวเท่านั้นแล้วก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับกาลเวลา วันนี้ก็สาธุโมทนาบุญด้วยนะ